สวัสดีค่ะทุกคน อยู่ในความสงบกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเรามีกิจกรรมนะคะที่ชื่อว่ากิจกรรมเรือน้อยคอยรักค่ะ โอเคค่ะ โดยที่กิจกรรมนี้นะคะ เราจะมาแข่งกันค่ะ7กลุ่ม เรามีอยู่7กลุ่มใช่ไหมคะดังนั้นเราจะมีการดีไซน์เรืออยู่7ลำด้วยกัน ทีนี้นะคะเราจะให้เพื่อนๆเนี่ยแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนมาอธิบายว่า เอ้ยทำไมกันนะทำไมเราถึงดีไซน์เรือให้มันเป็นแบบนี้ทำไมถึงเลือกเป็นแบบนี้นะทรงแบบนี้ทำไมทำไมกันนะ โอเคค่ะ เราจะมาเชิญกลุ่มแรกกันเลยนะคะ กลุ่มของภัทรภูมิค่ะ
เย้ เอาใจทำไมครับ
โอเคค่ะ แนะนำตัวกันด้วยนะคะ ต้องมีชื่อของเรือกันด้วยนะคะ
อ่า ครับผมคอนเซปต์นะครับผมเรือของผมเนี่ยมีชื่อว่า
เรือพญานาคราช
เรือพญาอนันตนาคราชนะครับ โดยเรือนี้นะครับมีแรงบันดาลใจมาจากนั่นแหละครับเรือพระที่นั่งครับผมแล้วก็ผมได้ทำการสักยันต์ลงไปในนี้นะครับผมมันจึงทำให้มั่นใจว่าเรือของผมสามารถชนะทุกกลุ่มได้ครับผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเชิญกลุ่มที่เก่งที่สุดในห้องกันเลยกัน
เอ้ย
ขอเชิญพระโจ้ค่ะ
โอ้
อะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ
กูบอกแล้วแหละ
เดี๋ยว บอกด้วยนะคะว่าทำไมถึงเลือกที่จะทำทรงนี้
อันนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแบบว่าหน้าเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันครับแบบหน้าเพื่อนมันเป็นเหลี่ยมๆนี้ก็เลยแบบว่าหน้าเพื่อนเหลี่ยมๆเหมือนกันก็เลยแบบว่าโอ้ยหน้าเพื่อนต้องขลังมากแน่เลยก็เลยรู้สึกแบบโอ้โหอันเนี้ยต้องชนะแล้วแหละจริง
มีชื่อไหมคะมีชื่อไหมคะ เรือเหลี่ยมเหลี่ยมอ๋อ
เดินเหลี่ยมเหลี่ยม
ถ้าหน้าเพื่อนขังมันก็ออกไม่ได้ดิ
ป้าป้า
โอเคค่ะเชิญกลุ่มที่3ค่ะ เดี๋ยวขอดูนะคะ ขอเกาคะออกมาแนะนำให้ดูหน่อยไหมคะ
ไม่เอากลุ่มตัวเอง
หมอน หมอน
น่าสนใจด้วยน่าสนใจแต่ไงไม่โดนด่า
มีชื่อด้วยนะคะ
เรียนแบบเวอร์
โอเคค่ะ
ครับผม ก็ ของกลุ่มเราเราจะไม่เรียกมันว่าเรือเราจะเรียกมันว่า
เอา
เรือ
เรืออะไรเรืออะไร
อะไรก็แล้วแต่
เรา ไม่เรียกว่าเรือครับมันคือกะละมัง ใช่ครับเราตั้งใจทำลักษณะของเรือคือยังคิดชื่อไม่ออกแต่เราตั้งใจทำลักษณะของเรือให้เหมือนกับกะละมังเพราะเราเคยเห็นอภินันทเจริญเขาเอาช้อนเข้ามาห้องสอบเพื่อจะตักตวงคะแนนใช่ไหมครับเราก็เลยคิดว่าช้อนทำไมเล็กนิดเดียวก็เลยทำกะละมังมาดีกว่า จะได้ตักตวงคะแนนได้เยอะกว่านะครับ
เฮ้ยหาเรื่องแล้วหาเรื่องแล้ว คิดค่าลิขสิทธิ์นะพูดอย่างเงี้ย
อะไร
คิดค่าลิขสิทธิ์นะ
อะไรมันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถสร้างลิขสิทธิ์ได้
ถ้าอยากได้ก็ฟ้องร้องเอา
ก็อย่างนี้นะครับตัวเรือของเราก็ออกแบบมาเป็น ให้ตั้งใจเหมือนกันครับเสริมสร้างความสิริมงคลให้กับกลุ่ม ความเป็นสิริมงคลให้กับกลุ่มครับ
นอกจากเรียนวิทย์แล้วเราต้องเรียนไสยเวทด้วยนะครับ
สมัยนี้ฟิสิกส์อย่างเดียวก็ต้องพึ่งอย่างอื่นด้วยครับ เพื่อความขอบคุณครับ
กลุ่มนี้มีความคิดที่ดีมากค่ะ กลุ่มต่อไปนะคะ คุณบาสค่ะช่วยออกมาได้ไหมคะ
อ้าวคุณบาส
กลุ่มคุณบาสค่ะออกมาเลย
เยี่ยมมาดูแล้วครับผม
อย่าลืมบอกชื่อด้วยนะคะ
ครับก็ชื่อเรือชื่อบาร์บี้01ครับ ไอเดียมาจาก รองเท้าเด็กครับเพราะว่าตอนเด็กๆเคยทำรองเท้าตกน้ำแล้วมันลอยครับก็เลย ไอเดีย
เป็นไอเดียที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวค่ะเชิญเข้าไปค่ะกลุ่มต่อไปนะคะ มันเหลือกลุ่ม
กลุ่มใครครับกลุ่มใครครับกลุ่มใครนะ
ขอเป็นคนที่ยืนเท้าเอวแบบนี้ค่ะ
เฮ้ย
เมเทอร์คะออกมาหน่อยค่ะเมเทอร์ ผลงาน
ครับผมกลุ่มของเราชื่อเรือมีชื่อว่า Cat Shrimp Mark 3ครับผม ได้รับแรงบันดาลใจมาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรือทรงเก่า เรือเนี่ยถูกผลิตออกมาตั้งแต่สมัยก่อนคือคนสมัยก่อนเขาไม่ค่อยแตกฉานเท่าไหร่เลยออกแบบตามสัตว์ทะเลที่เราเห็นกันอยู่ ซึ่ง Mark 1เนี่ยคือรุ่นทำการทดสอบเรือที่ออกรบจริง ส่วน Cat Shrimp Mark 2เนี่ยไปออกรบจริงในสงครามเซนโงกุ คือจะเห็นได้ว่าที่ชื่อ Cat Shrimp เนี่ยเพราะว่า cat เนี่ยมาจากแมวเนี่ยมีหนวดแมวอยู่ส่วน shrimp เนี่ยเพราะรูปร่างมันคล้ายกับกุ้งเทมปุระด้วยทีนี้ออกไปรบที่สงครามเซนโงกุเพราะกุ้งเทมปุระเลยออกรบที่ญี่ปุ่นพอรบที่ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนั้นน่ะก็ดำน้ำอยู่ทีนี้โผล่ขึ้นมาจะต่อสู้กับทหารญี่ปุ่นเจอซามูไรเป็นกองทัพชักดาบคาตานะออกมา แต่ทำอะไรเรือลำนี้ไม่ได้เลยแต่ว่าที่หนวดหายไปหนวดนึงเนี่ยเพราะพอต่อสู้เสร็จดำลงไปเจอปูหนีบหนวดขาด เลยเหลือเป็น Cat Shrimp Mark 3ถ้าเรือลำนี้จมเนี่ยก็จะกลายเป็น Cat Shrimp Mark 4
โอเคค่ะน่าสนใจกันมากมากเลยเอ่ย รู้สึกเหมือนจะหมดแล้วนะคะ เคยได้ยินกันไหมคะว่าของดีอ่ะมันต้องตกท้าย
เอ้ย
ของที่ดีที่สุดเนี่ยมันจะมาทีหลังเสมอ เชิญกลุ่มที่สองมาค่ะ อย่าตัดสินกันแบบนี้นะคะคณะกรรมการต้องตัดสินเท่านั้นค่ะ
มาแล้วครับ
อยากถามก็บล็อกเอา
ด้านล่างสีขาวๆคืออะไรอะครับ คืออะไรอะ ด้านล่างอะไรอะ
ไอ้นี่คือมัน หนึ่งเลยฮะเป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมนะครับผมอาจจะเห็นอย่างนี้อาจจะเหมือนอะไรฮะ ไม่เหมือนอะไรมันคือ กระทงครับผม ตาม เอาไว้อย่างผมว่ามันคุยกันยาวคือตามหลักแล้วกระทงไทยนะฮะเมื่อก่อนใช้อะไรต้นกล้วยเพราะประเทศไทยมีกล้วยเยอะ แต่อย่างนี้เมื่อพัฒนาไปไม่มีอะไรอยู่ในกระทงครับนั่นแหละครับผม กระทงอะไรแค่ขนมปังใช้อื่นดินน้ำมันแต่อันนี้คือ กระทงรุ่นใหม่ครับผมและอันที่เห็นด้านบนนี่คืออะไรฮะ มังกร มันคือมังกรนะฮะตามความเชื่อทางเอเชียตะวันออกนะครับผมฝั่ง ยูโรป้านะฮะ ก็คือประเทศญี่ปุ่นนะประเทศที่ไทยเราเรียกว่าญี่ปุ่นนะฮะอันนี้คือมังกรเทพเจ้ามังกรนะฮะเพื่อเป็นการแบบ ตีบวกเขาเรียกตีบวกดวงให้เรือว่าเรือเราจะไม่วันจมครับผมเพราะกฎคือห้ามจมพลิกคว่ำก็ไม่เป็นไรครับผม อันนี้ก็คือลูกแก้วมังกรพิเศษนะฮะในลองดูเพลงธีมของเรือเราสิครับผม เรือเรามีเพลงเหรอชาลา
เอ๊ะชาลาเอ๊ะ
ไม่มีเพลงเหรอไอ้ดากงโบเกดากงโบเก ดู อะไรครับผม
โอ้กลุ่มนี้น่าเป็นกลุ่มที่น่าสนใจและน่าจับตามองที่สุดเลยค่ะ
มองกล้องเลยค่ะพิธีกรได้เงินเท่าไหร่ครับ
อะไรคะ โอเคค่ะ กติกาของเรานะคะคือเราต้องเอาเรือที่เราสร้างมาเนี่ยใส่นี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่คือกระมังที่เราใส่น้ำเอาไว้ ใส่แล้วได้อะไรล่ะใส่แล้วอันนี้ เราจะแข่งกันโดยที่ว่าเอาลูกแก้วเนี่ยใส่ไปในเรือที่เราสร้างขึ้นมา กลุ่มไหนกลุ่มใครที่ใส่ลูกแก้วได้จำนวนเยอะที่สุดได้ไปเลยค่ะ5 คะแนน
โอ้ยเอาไปดิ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  เออเดี๋ยวเอาไปดิ
โอเคค่ะ กลุ่มแรกนะคะมีใครอยากท้าชิงมีใครอยากแบบว่าเออฉันได้อยู่แล้วอ่ะมีใครไหมคะ
ได้
อ๋อ กลุ่มนี้ค่ะมาเลยค่ะกลุ่มกระทงนะคะ
ของดีต้องเก็บไว้ท้ายสุดครับ เอาจังเลย
เฮ้ยกลุ่มนี้เอาก่อนกลุ่มเราก่อนมาไปไปไป
จะได้จบไวๆไม่ให้เขาบ่นเยอะ
กลุ่มที่7นะคะจะขอเริ่มเป็นกลุ่มแรกเพราะมั่นใจในตัวเองมาก
เอา วัดจบก่อน
เฮ้ยเอาไม่ใส่ดีใส่ดี
อะไรอ่ะ
มันเป็นเพราะเฉยๆฮะจริงๆฮะมันไม่สวยงาม
อะไรอ่ะบอกว่าไม่เป็นไรไง
เฮ้ย
สอสองูเห่าออกไป ออกไป
มาใส่ลูกแรกกันค่ะ
ลูกแรกนะครับ
ไม่ลง
ลูกสอง
ไม่ลง
เอามังกรมาช่วยดิ ปาปักไว้หัว
ไหนๆจะโกงก็โกงไปเถอะ
ไป
เอา
คนโกงไม่เจริญ
เอาให้หมดเอาให้หมด
ยกมือออก
โอ้โห
ไม่รอด
นึกจนน้ำตาไหลเลย
คนโกงไม่เจริญ
ลำต่อไปลำต่อไป
คนที่สองค่ะท้าชิงค่ะ
อ่ะบังโจ้เลยอ่ะบังโจ้เลย
ลืมคิดเรื่องสมดุลแม่
พญานาคราชค่ะเรือพญานาคราช
โอ้น้ำตาไหลเลย ซาบซึ้งสอนแล้วนักเรียนเอาความรู้มาใช้
ผมไม่ใช้หลัก
เฮ้ย
ให้ลูกเดียว
เอามังกรบอก
ใส่
นี่กูกลัวว่ะ
หนึ่ง
ลูกเดียวพอเฮ้ย
เฮ้ย
จมมาดิจมแล้ว
เฮ้ยระวังเรื่องสมดุลด้วยนะ
สอง
สาม
อุ้ย
เฮ้ยแต่เขาไม่มีปัญหาเรื่องสมดุลเลยวะ
เฮ้ยลมลมเรียบร้อยสี่ลูกครับผม
สี่แล้ว
เท่าไหร่วะ
สี่ห้าห้าแรกในน้ำห้าจม
ตอนนี้มันต่ำไป
เอาลูกแก้วออกลูกแก้วออก
เอาไปนะคะ
น่าจะไม่ล้ม
รองเท้าเด็กค่ะ
ไม่ล้มเละเลย
รองเท้า
เอาอึ่งอ่างกลับไปด้วย
ฮะ มังกรดู
ไปค่ะ
มาขาอึ่งเหมือนกันนะ
เอาละ เราเก็บไปไหนอะเก็บหาย
เหมือนอึ่งอ่างจริงว่ะ นี่ฟันโคตรเหมือนเลย
ต้อง
ตุ้ม
เฮ้ยมีสิทธิ์นะเนี่ย
ลูกที่หนึ่งค่ะลูกที่หนึ่ง
มือเบาๆมือเบา
เฮ้ยน้ำเพิ่มขึ้นโอ้หนึ่งลูกหนึ่งเซนเมื่อกี้เห็นน้ำเพิ่มขึ้น
หนึ่งลูกหนึ่งเซน
สองค่ะลูกที่สอง
น้ำขึ้นอีกแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ยยังอยู่ยังอยู่
อยู่ปากบ่อแล้วอยู่ปากบ่อ
ยังอยู่ยังอยู่
จมแล้วอีกอันนึงว่าจมแน่
ไม่เกินห้าไม่นานรอแล้วไม่เกินห้า
อย่าใส่ข้างหลัง
ใส่ไหนดีตัง
ใส่นี่ไงใส่นี่
ไม่ได้ป่ะ
รูปที่สี่ค่ะ
เอา
เอียงนะ
จอยไม่จมไม่จมไม่จม
จมเลยจมเลยจมเลย
เรากินขามายูใส่เป็นก
สีนะครับสี
ลูก
ห้า
ห้า
ห้าแล้วมันจมเลย
ไม่เราจะแก้มือได้เรา
เฮ้ยไม่ได้เร็ว
พญานาคราชกับรองเท้าเด็กเท่ากันนะครับ
ก็อาจจะจมเลยของเรา
กลุ่มต่อไป
โอ้โห รีวอลไปต่อว่ะ
เอา
โอ้ยโอ้ยไม่เคลียร์เลย
กลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยไหนดีไซน์ไหนเรื่องราว
ต้องมีดีไซน์ด้วย
เราต้องขายเรื่องราวดิวะ
ถ้ามีดีไซน์แล้วคว่ำแบบเมื่อกี้ก็ไม่เอาไง
ก๋วยเตี๋ยว
ที่มีแต่เรื่องราว
ก๋วยเตี๋ยวขายยังมีเรื่องราว
No name ค่ะ no name
อ๋อคนนี้เข้ามาตามหลักกลศาสตร์ปะเนี่ยไม่ใช่
กลศาสตร์
โกงละศาสตร์
เฮ้ยนี่เขาบอกว่าเขามีสี่
เขาวางเล่มน่ะเขาวางเล่ม
เขามาวางกลางเลยฮะเต็มเลย
โอ้โหหกแล้วเจ็ดเจ็ด
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
แปดแปดแล้วแปดแล้ว
ไม่หมุนเลย
10แล้วค่ะ
ครับ
สู้เราไม่ได้สู้เราไม่ได้
11
ของมึงนี่ทั้งหมดนั่นนะ
ทั้งหมด
ชนะไปเลยไหมเอาไปเลยไหมรางวัลอ่ะ
ไม่ชนะแล้วไม่ชนะแล้ว
เมื่อกี้ผมหมดบอกนะ
เฮ้ยเราชนะดิ
น้ำมาแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
วางแรงไปหน่อย วางแรง
เดี๋ยวผมขอแก้มือนะเธอเมื่อกี้ผมวางพลาด
เก้าเก้า
เมื่อกี้เขาบอกตามหลักกลศาสตร์แล้วผมวางแค่ลูก
สี่คนละโลกแล้วไหม
เดี๋ยวไม่
มาเลยมาเลยจริง
โอ้ยเนี่ยโชว์หรอก
ไม่กลัวหรอก
แค่สี่อ่ะ
เองอ่ะมันก็ใช้กัน
ของกูของกูแตกต่าง
จากหน้าเหลี่ยม
ขอท้าชิง
จะชิงหน้าเหลี่ยมให้ลูกเดียวพอ
ลูกเดียวพอลูกเดียวพอนี่
ๆ
อ๋อวางทีละสองได้วางทีละสามดีกว่าเพื่อน
เฮ้ย
มึงเราทำ
ก๊อปปี้
เฮ้ยเราใส่มังกรไปดิ
เฮ้ยมึงมันจะมันพองข้างกลางอ่ะ
ข้างๆมันน้อยอ่ะ
เอ้ยคุณต้องวางเป็นรอบๆหรือเปล่าครับ หรือเปล่าตามหลักกลศาสตร์แล้วอ่ะ
กี่ลูกแล้วอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
จบแล้วจบแล้ว
10 12อ่ะ
เฮ้ยจบแล้วจบแล้ว
เฮ้ยมึงเราทำไอ้นี่ไอ้นี่
13
ใส่เบา
14
เฮ้ย13ลูกครับยังสู้กลุ่มโนเนมไม่ได้
ข้างๆมันต่ำไป
กลุ่มนี้ไม่ได้นะกลุ่มนี้แนวความคิดดี
ข้างๆเลย
ๆ
โอเคค่ะ
ผิดด้านผิดด้านอย่างนี้อย่างนี้
มาสาม
ไปรอสุดท้าย
รอสุดท้ายรอผมรออีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยชอบ
ไม่เดี๋ยวเอาเรือนี้ก่อนดิ
ให้ชิมให้ชิมให้ชิม
มาสาม
วางให้จบเลยแคชชิมมาร์คสาม
มาคุย
ผมว่ามันจะลอยไหม
มันจะลอยให้มันก่อน
มันลอยนะครับท่านผู้ชม มันลอย เฮ้ยมันทำบีบีให้มันตีตี โอ้ยทั้งวันก็ไม่เลย
ออกไม่ได้นะ ออกไม่ได้นะเข้าไป
โอ้ย อ้าวจุกปากแล้วครับผม
เกยตื้น
เสียดายนะได้แค่5 ลูกเท่านั้น
แปด เก้า เก้าแล้ว
กลับไปมาร์คสี่เลยเพื่อน
เออกูเตรียมมาสี่เลยว่ะ
เดี๋ยว ก็ยังมีความน่ารัก
15 ลูกไปเลยเว้ย15 ลูกไปเลย น้ามึงรู้ใช่ไหมถ้าจับไม่ออกแล้ว
เดี๋ยว พิธีกร
15 หรือ
16
เดี๋ยว
พี่บอกแล้วเว้ย
ดูเหมือนเรือลำนี้หัวโนอย่างเงี้ย อ่ะลอง
เฮ้ยเราได้ลองแล้วได้ลองเอาออก
ลองให้อีกรอบ
เฮ้ยไม่ต้องไปทำหลุม
ให้อีกรอบ
ก่อน
อ่ะให้คันนี้ให้
กดลงได้เหรอ
อ่ะไหนไหน
ไม่มึงต้องผสมร่างเว้ย มึงต้องไปผสมร่างกับอันอื่นอ่ะ
ไม่ต้อง อ่ะเอาเลย อันนี้ให้ลองหลักการใช้การวาง
ขอแก้ตัวค่ะ จะทำได้ไหมนะ
ลองดิบัวลอง
ปกติเขาคนบรรทุกแล้วก็ยกเรือลงเหรอ
มาไม่อันนี้เรือเฟอร์รี่ปี 2020เขาทำอย่างนี้นะเธอ
อันนี้เอา
เฮ้ยวาง
ไม่ ปกติเขาคนขึ้นเรือก่อนแล้วค่อยเอาเรือลงน้ำเหรอ
ก็เรือที่เพิ่งสร้างใหม่
เ
เรือไททานิก
กิโลครับกิโลครับกิโลครับ
เอาหมดเลยเอาหมดเลยเอาหมดเลย
กิโลครับกิโลครับ
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
กิโลครับกิโลครับนับดินับที่กิโลกิโล
ไม่เอางี้ถ้าไม่ลอยติดศูนย์ทั้งกลุ่มเลยอ่ะ
ว่าลอย
ลอยลอยลอย
เฮ้ยได้ได้ได้
เฮ้ยไม่ได้มือต้องกด เอาดิมันมาไอ้นี่ อย่างตรงเนี้ยมันไม่แข็งพอ
ไอพิธีกร เราต้อง
จรรยาบรรณจรรยาบรรณ
เราต้องเป็นกลาง
ลอยไหมลอยไหม
ได้
ทำได้ไหม
จะทำได้ไหม ได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหม
คว่ำแหละ ความ
มันเอียง ได้ได้ได้
น้ำหนักมันกระจายกระจายไป
ได้
มันเองเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยกขึ้นยกขึ้น
ยัง
แถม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 นี่ถ่ายถ่ายถ่ายเสร็จเสร็จเสร็จโอ้โหโคตรเนียน นี่มีการขยับด้วย
สามารถใส่ลูกได้ทั้งหมดทั้งชามเลยทีเดียว เป็นคนที่มีความสามารถที่สุดค่ะกลุ่มนี้เป็นฝ่ายชนะค่ะ
เด็กนี่เด็กผู้สมาชิกสมาชิกกลุ่มสมาชิกกลุ่มมีใครบ้าง
โอเคครับเด็กๆ ก็สนุกสนานพอสมควร เพราะฉะนั้นสรุป
มีคะแนนความสวยไหมเซอร์
ส่วนใหญ่นะครับเรือที่ออกแบบในรูปแบบแบบนี้ก็คือการเพิ่มปริมาตรถูกต้องไหม วัตถุเนี่ยมันจะจมน้ำได้ก็ต่อเมื่อเป็นไง ความหนาแน่นมันมากกว่าน้ำ ทั้งที่ตอนแรกเนี่ยมันปั้นเป็นกลมๆนะครับมันไม่มีปริมาตรค่าโลมันก็จะน้อย โลเท่ากับ m ส่วน v มันไม่มีปริมาตร เพราะฉะนั้นสังเกตถ้าเราเพิ่มปริมาตรก็คือ v มันมาก ตัวหารมากมันทำให้ค่าความหนาแน่นมันน้อยพอมันน้อยกว่าน้ำก็เป็นไงครับ ลอยน้ำได้นะครับแต่ชอบกลุ่ม อะไรนะ
กลุ่มนี้
กลุ่มนี้หรือเปล่า
กลุ่มที่เป็นปลาครับ
อ๋อปลา
กลุ่มนี้จริงแล้วก็คือเพิ่มปริมาตรข้างในแต่ปริมาตรข้างในยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ ค่าโลมันน้อยกว่าน้ำมันเลยครับจมนะครับ
อันนี้จะมัน
แต่เมื่อกี้เอาหัวมันมาเกยตรงฝั่ง
มันต้องเอาผสมร่างกัน
มันว่าอยู่มันว่า
โอเคนะครับสรุปวันนี้ก็คือวัตถุเนี่ยจะลอยในน้ำได้ก็ต่อเมื่อความหนาแน่น
มันร่วงมันคว่ำ
จริงเหรอทำไมมันคว่ำอ่ะทำไมโฟมมันไม่
ก็คือถ้าสมมติ
เอามือออกดิเราเอามือออกดิ
กู
บอกว่าสุดท้ายนะคะอยากจะบอกว่าไม่สนับสนุนการโกงนะ
โอ้โหสวยเลย
สวยอ่ะโอเคครับเก็บของครับ
กูอยากเพิ่มปริมาณ
เราแบบไม่มีมือดิ
ต้องมีโฟมอยู่ข้างใน
เพิ่มราคาซื้อโฟม
อ่ะเดี๋ยวผมแกะโฟม
นะครับก็สุดท้ายก็สรุปนะครับก็ อยากให้เด็กๆเกิดการเรียนรู้จากการที่เราได้ร่วมการทำกิจกรรมนะครับการลงแรง นะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันในการออกแบบความคิดนะครับ เราก็ได้ภาษาแนวความคิด
ว่าเป็นที่มุมเนี่ยเห็นปะมุมมันน้อยไป
ศิลปะ นะครับ ไอเดียต่างๆนะครับเพื่อที่ให้เกิดการเรียนรู้นะครับวิทยาศาสตร์บางทีนะครับ มันไม่ได้อยู่แค่ในห้องนะครับมันก็สามารถที่เราเรียนรู้และใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับก็ ขอให้นักเรียนนะครับนำความรู้ที่ได้เรียนไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดครับ ครับ